สวัสดีครับ FC เราก็เคยขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะ
ครับผมขออนุญาตแล้วครั้งหนึ่ง
ขออนุญาตทีเดียวเลยเนาะ <laughs> ขออนุญาตนะครับผม
รีบจบ
ซื้อขนมให้เด็กๆนะ FC
ครับผม
นะครับ
โอเคนะครับ
โอ้มีเพลงนิดหน่อยนะ FC
แล้วพูดเพลงครับ
เราก็จะมาซื้อขนมนะฮะ
นี่ครับผม
ให้กับเด็กๆเอาไปเลยเอาไปเลย
นี่ป่ะเอาเลือกมาดิ ไม่กี้ช่วยกันเมื่อกี้ เพิ่ม
ตอนนี้เราก็ซื้อขนมนะฮะขอบคุณนะฮะ
ครับผมสิ
คุณจิมนะฮะ
นะครับผม
ที่เมตตาเนาะ ซื้อขนมให้ น้องฟ้าใสนะฮะ200 บาท แล้วก็มอบเป็นเงินสดอีก300 บาท เดี๋ยวให้เพื่อนคำนวณก่อนว่าถึง200 ไหม
เอาไหนมั่งอ่ะ
นี่
นี่
ทำไมเอาแต่แบบนี้อ่ะ
เราจะไปดูถ้าเกิดมันไม่พอมันยังไม่ถึง200เจ้าก็ไปเลือก
ห่อละ 50อันนี้40เหลืออีก10 บาทนี่
บ่
เอานี่คืน
เอาละเอาเรื่องไปเดี๋ยวผม
เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวเอาอย่างอื่นมั่งเลย
170 บาทครับ
170อ่ะ170แล้วได้
เอาผมพูดแล้วนึงเป็น
ฮะเจ้าเพิ่ม100บ่
ซื้อน้องให้เด็กเข้าไป
อายา
ผม
พี่บ่าวเพิ่มอีก 100พี่บ่าวเพิ่มอีก100เอาอีกเอาอีก
เอาไป
เอานี่ด้วยพี่
พี่บ่าวเพิ่ม100 บาท
เอาไม่เอาแต่ขนมเอาอะไรที่มัน
อ่ะ
นี่
โอเคนะพี่บ่าวเพิ่ม100นะ เมื่อกี้170แล้วเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวพอแล้วขนมเยอะแล้ว
170แล้ว
เอาคุณมีเคยกินลูกคุณเอาเลยผมไม่
อ่า
เอา
ซื้อน้ำซื้ออะไรให้เด็กๆเขาด้วย
เร็ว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 
พี่คิดจะได้
ทำได้เลยใจ
เร็วเร็วเร็วสายแล้ว
นี่
สายแล้วสายแล้วไปไปไป
ตัวไหนนะ
เอาเลยเอาเลย
คิดค่าด้วย
27อันนี้27เร็ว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 มัน เวลาเราเหลือน้อยแล้ว27อ่ะ เท่าไหร่แล้ว เป็นซื้อขนม300 บาท
เหลือเท่าไหร่
เยลลี่เหรอนี่
เมื่อกี้
เออ
ดีกว่า
27
ปิโป้
เยลลี่ดีกว่า
อ่ะ อันนี้ด้วยนี่คือนี่
ไป
ไป
เอา
ลองให้เพิ่นคำนวณดูทั้งหมดต้องเป็น 300 บาท
นะครับผม มีเท่าไหร่นะครับมีบาทนะพี่น้องเนาะ นะครับร้านนี้ก็เป็นร้านเดิมร้านประจำที่เรามาซื้อนะครับมี
อ่ะลองดู ครับผม
การซื้อที่ไรเราต้องมาที่ร้านนี้ทุกครั้งนะ FC ทุกท่านนะครับนะ
ร้านขายส่งขายถูก นะเดี๋ยวให้เพิ่นคำนวณว่าครบ300หรือยัง
อือฮึ
ยังไม่ถึงครับตอนนี้
โอ้ยังเหลือ
เหลือ
เหลืออีก
เท่าไหร่
เท่าไหร่
282อยู่เลยครับ
เหลือ
282 เอา
282 เหลืออีก20 กว่าบาท
เหลือ 18 บาท
เหลืออีก 18 บาทเอาไป
18 บาทเอาพวกนี้ดิมันจะได้
นี่เด็กอ่ะ
พอดีนี่
ไหน
นี่เฮ้ยนี่เด็กนี่
นี่
อ๋อเอา
นี่15 บาทเอานี่
อย่าไปเน้นของเล่นเลย
อ่ะ 15
ขอเล่นเราเล่นหรอก15เหลืออีก
3 บาทเหรอ
จบ
ไปไปไปเอา
เอาพอแล้วครับแค่นี้
ให้เพิ่นคิดก่อน
โอเคนะผม เรางบ300 บาท
นะจริงๆนะงบของคุณอะไรนะ
คุณจิน
คุณจิมเนาะนะครับมอบ
คุณจิม
302 บาทครับ
งบให้กับนะครับนะ
เหลืออีก2 บาท
เดี๋ยวผมช่วย 2
ฮะ
302 บาทครับ
บาท 2 บาทผมอยาก
อ่ะโอเคเอาพี่เอกช่วยเอา ครับเราก็มีเงินเหลือไปให้น้อง300 บาท ซื้อขนม300 พี่บ่าวเตโซออก 100
ครับ ออก100นะครับ
แล้วก็เหลือเล็กๆน้อยๆเราก็
เอาเป็นเงินสด
ไม่เป็นไรเออ
นะครับไปให้กับนะครับ แม่
น้อง
น้องฟ้าใสเนาะนะครับ
เออ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะครับนะขอบคุณครับนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ให้เด็กน้อยผมจ้าไปให้เด็กน้อย
ครับผมซื้อให้เด็กน้อยเพิ่น
ขอบคุณหลายๆครับผม
อันอยู่อันพังแดง
ครับ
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 เออ FC ใจดี
ขอบคุณนะครับนะมีโอกาสจะแวะมา
ฮะ เดี๋ยวเฮียเพิ่นใจดี
อะไรครับผม
อายามีหยัง
ผมจะเอาน้ำให้ซื้อ
โอ้ครับผม
โอ้
โอ้ขอบคุณหลายๆ
โอ้เอาไหน
ครับผม
ไปรับไปรับ
โอ้ขอบคุณหลายๆเอา
โอ้เฮียเพิ่นเอาน้ำช่วย
ซอยบ่
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับอันอย่าลืมไปเบิ่งคลิปด้วยครับตอนมอบ
ครับโอ้ยขอให้เจริญเจริญครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับผม ขอบคุณครับ ครับ
ครับผม
<laughs> นะครับนี่ก็คือ
อันนี้เดี๋ยวถ่ายร้านคุณหน่อย
นี่ร้านเฮียนะครับนะ
อันเบอร์โทร
มีอะไรครับ
ที่เพิ่นนะครับ
มีไหม
เราก็ซื้อครั้งนึงครับเราไปซื้อครั้งนึง
ชื่อร้านไปถ่ายให้เพื่อนหน่อย
นั่นครับนะ
รอบที่แล้วเพื่อนก็ช่วยนะ
ร้านสุภารุ่งเรืองการค้านะครับ FC ทุกท่านนะครับนะ รอบที่แล้วเรามานะครับ
เพื่อนก็แถมขนมให้
เพื่อนก็แถมขนมนะช่วยให้เด็กๆรอบนีู้ก็
รอบนี้เพื่อนก็แถมให้นี่ด ป้ายร้านเพื่อนจะชัดใน FC คือเราด้วยความที่เรารีบเนาะเรามีเวลาเพราะว่าเราต้องไปส่งมอบบ้านนะฮะ นี่นะ FC
อยู่ที่ไหน
อยู่เต่างอยนี่เลยเต่างอย0 กิโลนี่
ครับ
ไปโลที่ศูนย์
ใช่อยู่ทางเลยมาไม่ยาก
เข้าเลย
ปักหมุดเต่างอยคือมาเจอร้านนี้เลยอยู่ทางเข้าเลยนะครับเดี๋ยว เราก็ต้องรีบเดินทางเนาะ
ครับผมนะครับ
เพราะว่าเรานัด9 โมงไม่รู้จะทันหรือเปล่าตอนนี้8 โมงเท่าไหร่แล้ว
ตอนแรกว่าจะซื้อ
8 โมง 32แล้ว
อุปกรณ์ไฟใกล้บ้านแต่ปรากฏว่าไม่มี
ใช่
ต้องถ่อมาถึงเตางอยนี่เลย
คือ น้ำมันรถเรามันก็ไม่เยอะนะแต่เราแวะเติมไม่ได้เพราะเราต้องรีบไป
เอา
ไป
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม ไป
ร่วมทำโอ้ทำดีเนาะเพิ่มอีกน้ำ 3แพ็คนะผม
โอ้เพิ่นก็ช่วยละ
โอเคครับผม
ตลอดนะก็ให้ขนมเนาะ
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะสวัสดีครับผม